เรือเหล่าแสนยากรเป็นเรือของเหล่าเสนาราชบริพารที่แวดล้อมเรือพระที่นั่งในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคอันแสดงถึงแสนยานุภาพเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชแต่ละลำมีรูปแบบทางศิลปกรรมและหน้าที่แตกต่างกันไป เรือประตูมี2ลำคือเรือทองขวานฟ้าและเรือทองบ้าบินลักษณะเป็นเรือกราบทาน้ำมันยอดดั้งปิดทองแกะสลักลวดลายทำหน้าที่เป็นเรือนำริ้วขบวนใช้เป็นเรือสำหรับปลัดกระทรวงกลาโหมและปลัดกระทรวงมหาดไทยนั่งตามลำดับ เรือพิฆาตเป็นเรือรบไทยโบราณประเภทหนึ่งมีปืนจ่ารงตั้งที่หัวเรือแต่เดิมมีหลายคู่ครั้นถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงปรับเหลือเพียงหนึ่งคู่คือเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรณศิลป์หัวเรือทำเป็นรูปหัวเสือมีครุสำหรับอำมาตย์ฝ่ายกลาโหมนั่ง เรือดั้งเป็นเรือไม้ทาสีน้ำมันไม่มีลวดลายใช้เป็นเรือกระบวนสายนอกกลางลำมีครุสำหรับนายทหารนั่ง เรือกลองนอกและเรือกลองในเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเรืออีเหลืองและเรือแตงโมตามลำดับเป็นประเภทเรือกราบมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ตำแหน่งรองผู้บัญชาการขบวนเรือและผู้บัญชาการขบวนเรือนั่งครุภายในเรือมีพนักงานปี่ชวาและกลองแขกบรรเลงลำละ6นาย เรือตำรวจนอกเรือตำรวจในใช้เรือกราบมีพระตำรวจหลวงชั้นปลัดกรมนั่งครุทำหน้าที่คุ้มกันขบวนเรือพระที่นั่ง เรือรูปสัตว์เป็นเรือที่แกะสลักหัวเรือเป็นรูปสัตว์ต่างๆสันนิษฐานว่าอาจได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดียที่มีธรรมเนียมประดับตราประจำตำแหน่งที่พาหนะของขุนนางซึ่งไทยนำตราประจำตำแหน่งเสนาบดีที่ส่วนใหญ่เป็นรูปสัตว์มาปรับใช้ทำเป็นหัวเรือในริ้วขบวนพยุหยาตราเพื่อบ่งบอกว่าเรือลำนั้นเป็นเรือของผู้ใดปัจจุบันเรือรูปสัตว์ที่จัดเข้าริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมีทั้งสิ้น8ลำปรากฏนามคล้องจองกันไปเป็นคู่คู่ดังนี้ เรือครุฑเหินเห็ดและเรือครุฑเตร็ดไตรจักรโขนเรือทั้งสองลำเป็นไม้จำหลักรูปครุฑยุดนาคลงรักปิดทองประดับกระจกเรือครุฑเหินเห็ดครุฑกายสีแดงส่วนเรือครุฑเตร็ดไตรจักรครุฑกายสีชมพู เรือพาลีรั้งทวีปและเรือสุครีพครองเมืองโขนเรือทั้งสองลำเป็นรูปวานรสวมมงกุฎเครื่องประดับกายและผ้านุ่งลงรักปิดทองประดับกระจกต่างกันที่สีกายเรือพาลีรั้งทวีปเป็นรูปวานรกายสีเขียวสื่อถึงพาลีพระราชาเมืองขีดขินแห่งอาณาจักรวานรในเรื่องรามเกียรติ์ ส่วนเรือสุครีพครองเมืองเป็นรูปวานรกายสีแดงสื่อถึงสุครีพผู้ขึ้นครองเมืองขีดขินสืบต่อจากพาลี เรือกระบี่ปราบเมืองมารและเรือกระบี่รานรอนราบ โขนเรือทั้งสองลำเป็นรูปวานรไม่สวมเครื่องประดับหัว เครื่องประดับกายและผ้านุ่งลงรักปิดทองประดับกระจก ต่างกันที่สีกาย เรือกระบี่ปราบเมืองมารเป็นรูปวานรกายสีขาว สื่อถึงหนุมาน ทหารเอกของพระราม ส่วนเรือกระบี่รานรอนราบเป็นรูปวานรกายสีดำ สื่อถึงนิลพัททั้งสองคือขุนกระบี่ผู้นำกองทัพวานรต่อสู้กับกองทัพของทศกัณฐ์ เรืออสุรวายุภักษ์และเรืออสุรปักษี หัวเรือทั้งสองลำมีลักษณะคล้ายคลึงกัน คือมีกายเป็นนก มีหัวหรือหน้าเป็นยักษ์ ลงรักปิดทองประดับกระจก รูปอสุรวายุภักษ์กายเป็นสีคราม รูปอสุรปักษีกายสีเขียว เรือคู่ชักมีจำนวน2ลำ คือเรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยหลาวทอง เป็นเรือคู่นำหน้าเรือพระที่นั่ง ใช้ชักลากจูงเรือพระที่นั่ง เมื่อน้ำเชี่ยวหรือต้องการให้แล่นเร็วขึ้น โขนเรือเป็นรูปดั้งเชิดสูงงอนขึ้นไป ลงรักปิดทองเขียนลายรดน้ำรูปเหรา สัตว์ในตำนาน ลักษณะคล้ายมังกรแต่มีหัวเป็นนาค เรือแซง เป็นเรือขนาดเล็ก แล่นเร็ว ทำหน้าที่เป็นเรืออารักขาสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราช เมื่อจัดเรือทั้งปวงเข้าริ้วขบวนตามแบบแผนการพยุหยาตราทางชลมารคราใด ยิ่งเสริมส่งให้ขบวนเสด็จพระราชดำเนินครานั้น บังเกิดความเกรียงไกร ประหนึ่งการยาตราทัพไปในการพระราชสงคราม สมด้วยนามเรียกขานหมู่เรือเหล่านี้ว่า เรือเหล่าแสนยากรโดยแท้